ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนครับผม มื้อนี้ก็พากันได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ มาหาเห็ด อยู่ศูนย์สารภีเมืองอุบลราชธานีนะครับผม บ้านใหม่สารภีหมู่ 3 ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับผม จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวเข้าไปศูนย์เพิ่นครับพี่น้องป้องปายนะครับ พุ้น ยายเพิ่นพาไปนะครับ ศูนย์เรียนรู้เนาะ ตัวนี้เนาะ ศูนย์เรียนรู้นะครับ พืชพันธุ์นานาชนิดนะครับผม แล้วแต่จะปลูก โอ้ บรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศเป็นตาเอาอู่มาผูกนอนเว็นอีหลีเด้ <coughs> ฮะ เพิ่นมีงัวจักโต มีงัวน้อยสองโต <coughs> เพิ่นเลี้ยงหมูนำบ่
เออ หมูป่าเด้ปล่อย
โอ้ เพิ่นเลี้ยงหมูป่านำ เพิ่นปล่อยเด้พี่น้อง เพิ่นปล่อยเด้
มันมีคนงานสองครัว
เออ
ครัวหนึ่ง
มาอยู่นี่เนาะ
หนึ่งอยู่นี่
ค่อยได้เบิ่งงัว
เดี๋ยวซื้อมา 10,000
งัวเพิ่น เพิ่นซื้อมา 10,000 เด้พี่น้อง ตัวละ 5,000
ซื้อมาสองสามหมื่น
สองตัว โอ้ย งามแฮง บราห์มันพุ้นเด้อนี่ งัวน้อยบราห์มัน นี่ ปั๊มมั้ง
ได้เกออยู่อยู่วะเนี่ย
โอ้ กระเดื่องก็มีต้นนี้ เอาคือบ่ดีด กลองชุดก็มีพี่น้อง หาม หาม หามมาตีกลองให้เบิ่งแหน่นี่ ผู้ใดอันมือกลอง มาตีกลองให้เบิ่งแหน่เร็วๆ มาลูกมา มา เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง ศูนย์เรียนรู้อำเภอสารภีเฮาเนาะครับ บ้านสารภีเฮา ป๊าด ดอกไม้ เพิ่นปลูกดอกไม้ไหม คักแฮง ศูนย์เรียนรู้ มีจักครัวอันพี่นาง
สองครัว
ประมาณสองครัวเนาะ บ่
มันก็แบ่งโซนกัน ผู้หนึ่งรักษาโซนทางนั้น
เออ ผู้หนึ่งก็เบิ่งหมู เบิ่งงัว
หมูมันสิอยู่บ่ มันเข้าป่าไปพุ้น
พุ้นแหล้ว เข้าป่าพุ้นแหล้วเนาะ
50 ไร่พุ้น
อุ้ย ศูนย์เรียนรู้ตัวนี้ประมาณ 50 ไร่พี่น้อง
เดี๋ยวปลูกถั่วดิน
โอ้ย เบิ่งนี่ หอม หอมขะแยง
ผักขะแยง
หอมขะแยงบ้านเฮาเด้พี่น้อง เพิ่นเอามาปลูกไหม นี่ก็เขาเพิ่นดำ พันธุ์ข้าว
ดำเอาพันธุ์
แม่น โอ้ย ดีแฮงนะครับ มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ พี่สาวนะครับเนาะ นี่เพิ่นการปลูกอันถั่วดิน ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
นี่ป่าถั่วลิสงเลยพี่น้อง เนี่ย ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็มาเอานำเพิ่นได้นะครับ แม่นครับผม เพราะว่าเพิ่นศูนย์เรียนรู้นะครับผม มีพันธุ์หมอกพันธุ์ไม้นะครับ อยากได้เอาไปเพาะปลูกอะ มารับชม มาเบิ่งก็ได้นะพี่น้อง เบิ่งสิพาไปเบิ่งอันตัวเพิ่นอัน เบิ่งที่ โอ้ย เพิ่นเพาะหยัง ฮะ ปลาบ่ ช่วงนี้ฝนตกมันสิอันนี้มั้ง ตัวนี้พันธุ์ปอเฟืองตัวนี้ นี่ ปอเทือง นี่พันธุ์ปอเทืองนะครับ พี่น้อง ที่เพิ่นอันเอามาเก็บไว้นี่นะครับเนาะ ประมาณเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็สิเอาไปหว่านนะครับ พันธุ์ปอเทืองนะครับผม มีสายพันธุ์หลายๆ อย่างหลายๆ แนวนี่พี่น้อง ข้าวดำ มันก็คือกันที่ข้อยอันเก็บนะ ข้าวตัวนี้ข้าว อันนี้เนี่ย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตัวนี้พันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรืออันบ้านๆ เฮาเอิ้นข้าวอัน ข้าวก่ำนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพราะเพิ่นสิดำเฮ็ดอันพันธุ์ข้าวนะครับ นี่เห็นบ่ พันธุ์ข้าวเด้อพี่น้อง ศูนย์เรียนรู้เพาะพันธุ์พืชนะครับ อาคารอำนวยการศูนย์สารภีจังหวัดอุบลนะครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่ ไกลพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ แนมบ่เห็น เมื่อยย่างนะ เนี่ย โอ้ ได้พันธุ์หมอกพันธุ์ไม้ไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยมีปานใดดอกพี่น้อง เห็นปะ เออ นั่นแหละ ตามนั้น ตามนั้นนะครับ สะเดาหวก สะเดาหวาน ผักอีหอกอีห่ม ผักมะเริ่ม มีเบิดพี่น้อง ที่เพิ่นที่เพาะพันธุ์นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันที่เพิ่นเพาะพันธุ์นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวแน่นะพี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์หยัง เพาะพันธุ์ ตัวนี้เป็นอันเพาะพันธุ์ป่าไม้นะครับ <coughs> เห็ดออกอยู่บ่ครับ เห็ดออกอยู่บ่แถวนี่ <laughs> เมื่อยเลาะ
หลังอาคารนั่นป่ายาง
โอ้ ท่าน หลังพุ้นบ่
เออ หลังอาคารหลังนี้ เป็นป่าเขาปล่อย
เป็นป่ายางพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น
ปลูกยางนานะ
ปลูกยางนา เห็ดมันสิออก เห็ดละโงกจักหน่อย พุ้นละเดือน 4 เนาะ
เขาก็เก็บกินกันอยู่นี่วัดปีได้ล่ะ
แม่น เดือน 3 เดือน 4 เห็ดละโงกเนาะ สะออนแฮงพี่น้อง มื้อนี้ก็มาก็บ่ได้ผิดหวังอิหยังหรอกพี่น้อง มันก็แบบธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะนะครับ กระชงกระเฉกนะครับ
เนี่ย ไปแล้วบ่
ยายไหว พูนมา ไปหาเห็ดเด้อพี่น้อง
ไปต่ออยู่บ่พุ่น
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้แหละพี่น้อง ว่าสิให้เด็กน้อยเพิ่นตีกลองกระเดื่องให้ฟังนะครับ เพิ่นก็บ่ตอบรับปานใดนะครับ เพิ่นเขินอายอยู่นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ครับผม